เอาหลังนี้มีแต้มแล้วครับพี่น้อง สองครับพี่น้อง ของพี่น้องหลังนี้มีอาการครับนี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อครับหนุ่มน้อย Channel อีกเช่นเคยครับ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้มากับน้องบอสคือเก่าครับ พี่คิวครับผม
สวัสดีครับผม
เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อเด็ดคือเก่าครับพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดเหมือนเดิมครับนี่ครับไม้ของเฮาครับพี่น้อง ตรงหน้าครับแต่ว่าไม้ไม้ครับผม มาใส่ไม้ไม้ครับพี่น้อง เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปใส่รังแรกน้ำกันเลยครับผมไปเลยครับ มาครับรังแรกเลยพี่น้อง ใส่ข้างน้ำไหลครับเหยื่อลอยของเราครับ พี่น้อง เอาครับ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังที่สองของเราครับ ดีครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่หลังต่อไปน้ำกันนะครับ มาครับผมหลังต่อมาของเราเลยครับ นี่คือใส่เสียงร่องมันให้ด้วยพี่น้อง นะครับพี่น้อง หลังที่สามครับพี่น้อง หลังที่สามของเราครับ นะครับพี่น้อง ครับลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเลยครับพี่น้อง นะครับผม มาพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ นะครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม มาครับพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ใส่เบ็ด ก่อนพี่น้องมันสิค่ำครับเดี๋ยวเฮาถามมาลุ้นพร้อมกันมื้อแลง อีกรอบหนึงครับผมไปครับผม นะครับพี่น้องหลังจากวางแรงผ้ามาใส่เบ็ดผ้าพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ด วันนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่ม เดี๋ยวมีผ้า ไปยามเบ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮามื้อนี้ครับ นะครับเดี๋ยวขอไม้นะครับไปเบิ่งหลังแรกน้ำกันครับผมว่าจะมีแต้มให้พี่น้องในเบิ่งบ่สำหรับค่ำคืนนี้ไปครับไปเบิ่งหลังแรกน้ำกันนะครับ เหยื่อหลอนครับผมเดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ครับ ห้อยป่ามากัดพี่น้อง มีป่ามากัดอยู่ แต่ก็สิบ่แม่นป่าใหญ่หรอกครับ เอาพี่น้อง ไปมองหลังต่อไปครับผม ส่วนกันนี้ห้ามเลยครับผม นี่เหลือครับผม มีอาการพี่น้อง น้องหลังนี้มีอาการครับผม โอ้ มึงพี่น้องมันสิอยู่บ่ครับ นะครับพี่น้องโอ้ขวาขอพันนุ่มๆเลยพี่น้อง ทำไมใช่แนวของมึงกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อยู่บนน้องบัดนี้ คือมีแต่พี่น้องเอ้ย โอ้อย่าว่า อย่าว่า โอ้หลุดพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเยี่ยไว้ครับพี่น้อง นี่จะรุ่นนี้ครับ ครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่อไปน้องกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องข้าง มาแล้วพี่น้อง ปลาหมอครับผม มันเหลินเนี้ยครับเอาเลยครับผมนี่ครับแต้มแรกของเราครับ ปลาสมอครับ นี่ครับเอา ไปเชี่ยวเถอะครับผม อ่ะนั่งเสียบเหยื่อไว้ครับ นี่แหละครับโตมันเหรียญเหยื่อห่อครับ เหยื่อห่อหล่อนดูๆนี่ ปลาหมอนี่แหละพี่น้อง ตรงนี้ก็เสียบเหยื่อไว้ให้เขาพี่น้อง นะครับพี่น้อง หลังต่อไปนะครับ เอาหลังนี้มีแต้มแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกของห้องครับพี่น้องนี่ครับผม มาแล้วครับผม เห็นนานแล้วครับปลา ให้นี่ครับ นี่ครับอาจจะตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ แต่เขามีแต้มแล้วพี่น้อง เอาครับพี่น้องขออนุญาตปลดครับผม โอ้ยกินจังไดนี่พี่น้องเอ้ย ปื๊ดโถ กินจังไดมันจังไดนี่กิน มาพี่คิว ผมมาใส่ลูก นี่ครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับขอน้อยครับ อ่ะ สองแต้มนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เอาลูก เดี๋ยวเยอะไว้อยู่พี่น้อง นี่ก็รุ่นนี้ครับผม นะครับพี่น้อง แล้วถ้าหลังไหนมีอาการเดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ถ่ายมั่งอีกครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้อง หลังจากพยายามรอบแรกมาแล้ว ได้ปลาค่อน้อย ตัวหนึ่ง นะครับปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับปลาเสียบธงตัวหนึ่งครับผม นะครับเดี๋ยวพาพยายามรอบสองครับผมแล้วก็ถ้ามาลุ้นพร้อมกัน มื้อเช้าอีกเทื่อนึงครับพ่อแม่พี่น้องว่าเขาจะมีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่ครับ ไปครับผมพ่อแม่พี่น้อง หลังแรกอ๋อเรือยังเหลือที่โตครับผม มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเอาครับน้ำมันหลายครับฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ หลังที่สองของห้องเรือก็เหลือครับ เอาพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆครับ นี่เหยื่อกันยังไง ตรงนี้ก็ยังเหลือ เอาครับพี่น้องเดี๋ยว คันท่าหลังนี้มีอาการ เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel สิ ถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้องไปครับผม มาแล้วพี่น้อง ผมกลับบ้านครับรอบสองครับพี่น้อง
ถ่ายมัน
นี่ครับ โอ้ แต้มงามๆเลยพี่น้อง เอาก่อนกลับบ้านมีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับแต้มสวยๆครับ3 ตัวโล4 ตัวโลครับผม เอาพี่น้องขออนุญาตปลดครับผม โย่ถุงมาไหมลูก
กระบะ กระบะ
เดี๋ยว ต้องเอาใส่ถุงเขียวไว้ก่อนพี่น้อง กันไว้ก่อนครับ เสียงกัดว่างหันครับพี่น้อง ตัวพอยังกับว่าเป็นยังครับพี่น้องซ้ำนี่ก็ถือว่าแต้มสวยแล้วครับ พี่น้อง เตรียมกันนะครับ พอได้ป่น พอได้ป่นครับผม อ่ะ เดี๋ยวลูก
ครับ
ครับ เสียบเหยื่อไว้ครับพี่น้อง เจ้าที่เพิ่นเหลือตนครับ มาครับลูก ยามหลายรอบแล้ว บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เหลือตนเล็กน้อย เพิ่นเลยต้อนเข้าเบ็ดให้พี่น้อง ครับผม เสียบเหยื่อไว้ครับ ลุ้นมื้อเช้าอีกครับ ครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ ถ้าหลังไหนมีอาการอีก เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ให้พี่น้องในเบิ่งอีกครับ ไปครับผม ของพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ นี่ครับ โอ้ ใส่สวย ใส่สวยเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ โอ้โห พี่น้องเห็นปะ นี่ครับผม ตัวปลาครับ เดี๋ยวโห่ขึ้นมาให้มั้ง ก็เข้าตาเลยพี่น้อง โอ้ย ครับพี่น้อง ใส่งามเลยพี่น้อง มานี่ เอาถุงมาลูก เอาถุงมา
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่งามเลยครับ พี่น้อง มาแล้ว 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 ปลากินรอบดึกครับ พี่น้อง เอาหยัดใส่ถุงครับผม นี่ครับ พี่น้อง โอ้ อนุญาตใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ให้เขาครับ เพราะเขาบ่อตานี่บ่มีหลุดครับพี่น้อง นี่ครับ ดึ๊บ สุดยอดครับพี่น้อง มันแล้ว มันแล้วครับ มันแล้ว มื้อนี้ มันรอบสุดท้ายครับ มันรอบสิกลับบ้าน เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตเสียบเหยื่อใส่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าหลังไหนมีอาการอีก เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ถ่ายเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับผม ครับ ยามเบ็ดมาครับ นี่ครับ ได้ปลาเบ็ดได้สามแต้มครับ ค่ำคืนนี้ครับ เรียงตามลำดับ อันนี้ปลาสมอครับ ปลาสมอปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาเสือโต้งสองครับ ทอดแซ่บ อันนี้ปลาเบ็ดครับ สามตัวนะครับ เอา สำหรับผลงานของค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง มีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหกตัว รวมกับปลาเสียบธงนะครับ ผลงานเบ็ดสามตัวครับพ่อพี่น้อง อันนี้ได้ล่าสุดครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวต้องถามมาลุ้นพร้อมกันมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึงครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่พามาใส่เบ็ดไว้เมื่อวานครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศฟ้าครึมๆ ครับ ช่วงคือฝนสิตกครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับผม ฟ้าครึมๆ พระอาทิตย์สลัวสลัวครับ โอ้ครับ <coughs> คืนนี้มีแต้มเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งสามแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปลุ้นยามมื้อเช้านำกันครับ ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ ไปครับ เข้ามากันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับ ย่างมาดิ้นหลุดพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งโลดครับ เสือกพันคอเขาลุ่มอุ้มพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เสียดายครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ตัวพอดีพอดีพองามครับ ใหญ่กว่าดำมีดจักหน่อยไหมพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับ ว่าหั่นครับ หลุดตัวหน้าตัวตายเลยครับ รังนี้ โอ้ เสียงแฮงพ่อแม่พี่น้องเลย สงสัยติดตั้งแต่เมื่อคืนครับผม เมื่อคืนผมออกมายามจนฮอด 4 ทุ่มเลยพ่อแม่พี่น้อง พาพี่พาน้องมายามเมื่อคืนนี่ครับ โอ้ย เสียดายแฮง รังแรกของเฮาแหกมันแล้ว แต่ก็บ่หมานครับ ย่านเขาในป่าเขาก็ครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เสียดาย ไปครับผม เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับผม ตรงนี้ครับ โอ้ย หลังนี้ก็ห้อย ดึงเขาป่าหญ้าครับ ครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปยาวๆ พี่น้อง เอาละพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel สิถ่ายเบิ่งหลังใดมีอาการนะครับพี่น้อง หลังใดมีอาการเดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เดี๋ยวยังไปลุ้นนำกันครับ ไปครับผม ทางพี่ ไม่เองพี่น้อง นี่ครับ หลังนี้มีอาการครับ เดี๋ยวให้พี่คิวถ่ายมั้ง พี่คิวยังคงหมดทางหุ่นดู เบิ่งคันเบ็ดครับพี่น้อง หมูตู้สูบครับ สำลุ้นกันครับ อยู่บ่อยู่ เดี๋ยวไปพี่คิว เอานี่ให้พี่น้องมึง อื้อพี่น้อง ปลาหยังกินจังซี่พี่น้อง ตัวหยังน้อนี่อยู่บ่น้องพี่น้อง โอ้คือลอยเลยพี่น้อง โอ้หลุดครับ ว้าโถ โอ้หลุดอีหลีพี่น้อง ว้าตัวใหญ่แท้แน่นอนครับนี่ครับ โอ้ เสียดายแห้งพี่น้องเลย หลุดไตนี่บ่ โอ้ เสียดายครับพี่น้อง อื้อติโต ตั้งแต่ใส่เบ็ดมาบ่เคยเห็นเบ็ดหมูปานนี้เกี่ยวพี่น้อง เที่ยแรกครับนี่ครับ อื้อตัวใหญ่แท้แน่นอนครับ โอ้เสียดายเบ็ดผมมันเบ็ดมันขั้นอ่อนนี่พี่น้องขั้นแข็งนี่ยังในเบ็ดผมครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นอีกข้างหน้าครับเดี๋ยวอยู่หลายหลังครับ ไปครับผมไปครับพี่น้องนี่ครับหลังห่อในมันขึ้นครับ ปลาช่อนตัวสวยๆที่ได้มันขึ้นครับนี่แหละหลังนี่แหละพ่อพี่น้อง มื้อนี้เหยื่อตายครับบ่เอา มันเหยื่อตายก็บ่กินเด้อพี่น้องปลาก็ได้ เพราะว่าเหยื่อบ่ดิ้นนะครับเขาก็สิบ่ กินเลย เหยื่อดิ้นนี่เสร็จแน่นอนครับ ครับพี่น้อง เนาะ พยายามฟังทั้งบุญน้ำกันครับผมครับผมขอไฟก่อนพี่น้อง ไปครับผม ครับ ทางนี้ก็ห้อยปลาคาบครับ เบิ่งเบ็ดสดพี่น้อง เบ็ดนี่คือว่าเงื่อนเครื่องดึงสิเด้อครับ มึงครับ มึงเสียกเบ็ด ขึ้นมาฟันอยู่ตั้งพี่ครับ ครับเดี๋ยวอยู่ประมาณ6หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายไป มาพี่น้อง เห็นเหมือนกัน นี่แก้มให้พี่น้องเลยเบิ่งว่าครับ ครับพี่น้องในวัที่หลังครับผม หนึ่ง สองเหลืออยู่3หลัง
พี่น้องเอ้ย หลังนี้ยังเป็นไห้ครับ ใส่เสียกเบ็ดพี่น้องว่า พุ่นครับเบ็ดครับ ทางนี้เทิงโคกพี่น้อง เทิงปลาหยาครับ โอ้ย ห้วยปลายังขาด บ่ติดครับ เสียดายครับพี่น้อง อ่ะ ไปครับผม อีกสองหลังสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีอะไร อะไรก็ไป เอ้ย เอาครับพี่น้อง สำหรับยามมื้อเช้าก็บ่มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องเลยพี่น้อง กำลังสิได้ตัวหนึ่งก็ โอ้ย ดิ้นหลุดต่อหน้าต่อตา อีกหลังหนึ่งก็ดึงจนคันจมครับ หลุดครับ โอ้ เสียดายแฮงครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาใส่ส้นทั้งให้หน้าทางนี้ครับ เดี๋ยวต้องนั่งครับ พอเสียงป่าสวบไป บ่ทันได้มีคนเล่นครับพี่น้อง ครับ บ่ทันได้มีคนมาใส่ ไป เดี๋ยวเราจังมาใส่กัน EP หน้าครับผม ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ครับ สวัสดีครับ